วันนี้ผมจะมาสอนเอาคลิปลง ยูทูป กันนะครับ อ่า เริ่มขั้นแรกคุณ คุณถ่ายคลิปเสร็จคุณก็เข้าที่ ไอเก็บข้อมูลภาพนี่นะครับ แล้วคุณก็สมมติว่าคุณถ่ายเสร็จปุ๊บ คุณก็ไปเลือกที่อยากให้ลง ยูทูป เช่นอันนี้ ก็กดตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นสามปุ่มนี้แล้วก็เข้าลง ยูทูป เสร็จปุ๊บ ชื่อคือก็ตั้งเลยนะครับ ผมไม่ตั้งคำอธิบายก็ตั้ง จาก ตอนแรก มันจะเป็นอย่างนี้ส่วนบุคคลอยู่นะครับ ให้คุณเปลี่ยนเป็นสาธารณะ นะครับ แล้วคุณก็กดไอ้ตรงนี้ กดตรงนี้ นี่นะครับ เสร็จปุ๊บมันก็จะมาให้เลยนะครับ แบบเนี้ย พอมันให้มันโหลดอันนี้มาเสร็จปุ๊บ คุณก็จะได้แล้วนะครับ เนี่ย ตอนนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ